สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกนะคะ พี่น้อง เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ พี่น้อง ป้าก็จะพูดให้ฟังนิดนึงนะคะ พี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้นะคะ เพราะว่าตะกี้โหลดเข้าไปนะไม่ถึงก็ 20 นาทีมันตัดเลยค่ะนะคะ คลิปวิดีโอมันจะอัดได้ไม่เกินประมาณ 20 หรือครึ่งชั่วโมงนะคะ 20 กว่านาทีมันก็ตัดเลยนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันต้องไลฟ์สด เพราะว่าป้าต้องไลฟ์สดทุกครั้งนะคะ อันนี้ป้าจะมาพูดนะคะ วิเคราะห์อีกเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ ว่าเรามาดูในการกระทำกันนะคะ พี่น้อง ในการที่เรา ป้าจะนะคะ มาพูดให้ฟังในเรื่องว่าเมียฝรั่งนะคะ อีเมียฝรั่งในตอนที่นะ สังเกตดูว่าในการที่นะคะ มันพากันไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ มันพากันไปเที่ยวทะเลเนี่ย อีเมียฝรั่งนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ทั้งนะคะ ทั้งทีมงานของพวกมันนะคะ ไอ้สองผัวเมียนะคะ แล้วก็นะ ไอ้หมูเน่านะคะ พี่น้องนะคะ พากันไปเที่ยวนะคะ หลังจากคลิปแรกป้าวิเคราะห์เรื่องโรงแรมใช่ไหม มันจกตาแล้ว ตอนนี้รู้ไหมว่าอีเมียฝรั่งนี้นะคะ มันทำขายหน้าขนาดไหนนะคะ ป้าจะบอกให้ว่าคนไหนที่มีผัวฝรั่งนะคะ บอกเลยว่าฝรั่งนี่นะเหนียวนะคะ เขาใช้เงินเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ พี่น้อง ในการที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ พี่น้อง จะเอาเงินมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องหรือเลี้ยงคนอื่นเนี่ยนะคะ เขาไม่แคร์นะคะ เพราะว่าเงินมันหายากนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ยอมนะคะ เขาจะต้องบอกว่าใช้สไตล์ฝรั่งจะต้องแชร์กันออกใช่ไหมคะ ไม่ว่ามึงจะเป็นญาติกันหรืออะไรก็กัน ทำไมถึงว่านะคะ ลุงไม้เนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละค่ะนะคะ ไม่เคยเลี้ยงให้ใคร ไม่เคยเลี้ยงใครนะคะ พี่น้อง ถ้าคนไหนไม่เลี้ยงเราอะ เราก็ไม่เลี้ยงกลับนะคะ มันเป็นสไตล์นี่ก็อเมริกันแชร์อย่างฝรั่งนะคะ อย่างนั้นเขาไม่คบ คบไม่ได้นะคะ ป้าจะพูดให้ฟังนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับนะคะ นะ อีเมียฝรั่งนะคะ พี่น้อง ไปขายหน้า ป้าจะพูดให้ฟังว่าคนไหนนะคะ ได้เมียฝรั่ง ได้ผัวฝรั่งเนี่ย เราต้องเรียนรู้เอาไว้นะคะ ป้าจะพูดให้ฟังว่าฝรั่งเป็นคนที่ส่วนตัวสูง แล้วก็ชอบอยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกเมียของตัวเองนะคะ ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวกับใครเนี่ย ญาติพี่น้องเขา เขาแทบจะรับไม่ได้ แต่เขาบริมารยาทและเกรงใจเรานะคะ ทางที่ดีถ้าเกิดเรามีผัวฝรั่งนะคะ เราสมควรที่จะแยกออกไปเที่ยวสองคนนะคะ เพื่อความสุข เพราะว่าเขาไป holiday ไม่ใช่พาเขาเนี่ยนะคะ ไปวุ่นวายกับคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ญาติพี่น้องตัวเอง และเขาไม่ยินดีต้อนรับ เขาไม่ยินดีที่จะรับรู้ในเรื่องเกี่ยวกับของพวกคุณนะคะ ได้เขาจะรับเอาแต่ว่าลูกเมียของตัวเอง ครอบครัวตัวเองนะคะ อันนี้คือสไตล์ของฝรั่งนะคะ เขาเป็นคนที่อเมริกันแชร์นะคะ เขาเป็นคนที่ส่วนตัวสูง เขาไม่ชอบวุ่นวาย ถ้าใครมาวุ่นวายเขาไม่มาก เขาจะตัดความรำคาญ บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะนะคะระงับอารมณ์ไม่ได้ หรืออาจจะฉุนเฉียว อาจจะด่าเมียไปต่อหน้าเลยนะคะ เขาอาจจะพยายามให้มารยาทนะ ฝรั่งมารยาทถ้าสุดๆแล้วอ่ะ เขาจะมีปากเสียงทันทีนะคะ อันนี้ป้าจะพูดให้ฟังอย่างเป็นตัวอย่างอีเมียฝรั่งนะคะ ก็พากันในไม่นัดแนะกันนะพี่น้องนะคะ ในเมื่ออีนี่มันจกตาผัวนะคะว่า ในเมื่อมันจะบอกว่า อ้าว โกหกว่านะอีพวกสองผัวเมียกกอกนะ พวกที่มันไปกินข้าวทะเลกันเนี่ยนะ โกหกว่าเป็นญาติสีพี่น้องนะ เป็น family เห็นไหมป้าพูด ไม่ผิดเลยนะคะ มันจะโกหกผัวมัน เพราะผัวมันไม่รู้ว่ามันจะโกหกอะไรอีกใช่ไหมคะ ในจุดนี้นั่นแหละป้าถึงบอกว่าครั้งแรกนะอีนี่มันโง่เองไงฮะ เพราะว่าในการที่มันแอบเงินส่งเงินมาให้นะคะจำเลยพวกนี้แล้วนะคะ ผัวมันไม่รู้นะ แอบเงินส่งเงินมาขโมยเงินผัวหรือเปล่านะคะพี่น้อง พอผลสุดท้ายนะ มันก็ดันเสือกพานะคะผัวไปกกอกอีกพี่เนี้ย หน้าที่ FC นะ ฉันอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็น family นะคะ อันนี้มันโกหกนะคะ มันว่าในเมื่อผัวก็ไม่ได้โง่ ฝรั่งไม่ได้โง่นะคะ โกหกนะคะว่า เออเนี่ยนะ ตอนแรกก็บอกเขาแล้วเป็น FC ติดตามเขามาตลอด น่าสงสารโดนใส่ร้ายอย่างงู้นอย่างนี้นะ ให้เงินหนุนอย่างนี้ สนับสนุนเขาใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้วก็วันนี้มา เอ้า มา พานัดกันมาแดกข้าวทีเนี้ย มาเลี้ยงข้าวกัน วันนี้ก็เป็นยังไงล่ะคะ เลี้ยงข้าวนะคะ ในสถานที่ลง นะคะ ร้านอาหารที่หรูนะคะพี่น้อง และราคาเนี่ยนะคะ มันกินประมาณ 20 กว่าคนเนี่ยนะคะ ตีเฉลี่ยนะไม่เกิน 20,000 กว่าบาทนะคะ เพราะว่า 20 กว่าคนน่ะนะ กะไว้เลยนะ กินกันกินเยอะ สั่งกินอย่างเต็มที่นะคะพี่น้อง กูตีกะไว้เลยทั้งค่าอาหารเครื่องกินเครื่องดื่มนะคะพี่น้องนะ วันนี้ก็ทำยังไงล่ะนะคะ อีนี่ก็รวย อวดรวยค่ะนะ ไม่รู้ว่ารวยแค่ไหนนะคะ อีนี่งาเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้านะคะพี่น้อง ไม่ได้ว่ารวยอะไรล้นมาก แค่ขายอยู่แผงนะคะพี่น้อง แค่แผงนะคะ ร้านเล็กๆ สมัยก่อนน่ะกูก็ขายเสื้อผ้ามาก่อนนะคะ อีนี่กูจะบอกไว้ให้นะคะ อย่าอวดรวยนะคะพี่น้อง ว่าตัวเองเนี่ยหากินด้วยลำแข้งกว่าจะได้นะ ขายเสื้อผ้าได้แต่ละตัวนะคะ แล้วตัวเองเอามาทุ่มเทนะคะ คนที่ไม่ใช่ family ตัวเอง ไม่ใช่ยอดญาติตัวเอง เอามานะคะพี่น้อง เอามาทุ่มเทเลี้ยงเขาใจ โอ้โห แบบเต็มที่แจกของนะคะ เสื้อผ้ามันราคาถูกๆนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะคะ ที่ไหนได้อีนี่นะคะ นะคะ เป็นแม่ค้านะคะ อยากจะเกาะกระแส เกาะกระแสจำเลยนะคะ เกาะกระแสไอ้พวกนี้ พวกกันนาเห็บหมานะคะ เกาะกระแสเขาเพราะว่าอะไร ตัวเองอะเพิ่งมาทำ YouTube นะคะ ก็เลยกะว่า เอ้ยเนี่ยนะ กูว่าอีเนี่ยนะมิน่าเลยค่ะ หน้าแม่งกับหูกูนึกว่าดั้งมึงนะ เอาภูเขาไปตั้งไว้นะคะ หน้ากับหน้ามึงนี่ โอ้โห ไม่สมประกอบนะ เหมาะกับผัวมึงเลยล่ะนะคะ อีนี่ อีหน้าทุเรศนะคะ โอ้โห ดูไม่ได้เลยอีควายนะคะ กูไม่อยากด่าเลยนะคะ เออนะ ถึงบอกไงเนี่ย อีนี่นะคะ เออ อวดรวย อุ้ย อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ มาเลยค่ะ หนูยินดีต้อนรับนะคะ หนูเลี้ยงไม่อั้น ค่ะ นัดกันเรียบร้อยค่ะ พี่น้อง ไปกินข้าวนะ เสร็จแล้วนะคะ กินต่างคนต่างกิน นะ เอาก็สวมกอดนั่น ยกมือไหว้ให้พวงมาลัย อู้นะ ให้กำลังใจ ขอกอดขอหอมนะคะ เป็นสไตล์ของมันนะคะ พี่น้อง หิวแสง อุ้ย มากล้องมากล้องมา แพนมาเร็วๆเข้า เนี่ยนะคะ แต่ไม่นึกถึงผัวฝรั่งนะคะ นะ อีดอกนี่นะคะ ผัวฝรั่งยืนกัดฟันอยู่นะคะ เขาให้เกียรตินะคะ เขาก็บอกว่า เออ มึงมาอยู่ใกล้นี่ มานั่งนี่ เขาทำใส่นะคะ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย เออ ตวาดผัวใส่หน้าคนอื่นนะ คิดว่ากูข่มผัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะป้าจะพูดให้ฟังว่าพอกินข้าวเสร็จนะพี่น้องนะคะ เช็คบิลน่ะไม่เกิน 20,000 บาทนะตีให้มึงเลยนะนะหลายคนน่ะกินอย่างเต็มที่เสร็จแล้วรู้ไหมว่าพอเขามาเช็คบิลนะเช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะคะฝรั่งเป็นคนจ่ายค่ะฝรั่งผัวฝรั่งเป็นคนจ่ายเสร็จแล้วนะพวกนั้นมาเออมายกมือไหว้นะไม่ขอบคุณนะเออขอบคุณนะเออที่พามาเลี้ยงนะมาดามมาดำนะทีเออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรว่าสันเออของนิดหน่อยนะคะเรานะเราอะครอบครัวเดียวกันเออไม่ต้องคิดมากนะ แต่ฝรั่งนะคะ ยืนกัดฟันว่า โอ้ยอีนี่เมื่อไหร่มึงจะเอาเงินมาแชร์กูวะเพราะฝรั่งคิดว่าอีนี่ก็โกหกไงญาติญาตินะเพื่อนฝูงมากินนะเดี๋ยวเราแชร์กันออก โกหกสไตล์นะอีคนเนี้ยนะคะนะโกหกผัวนะคะพี่น้องจกตาผัวฝรั่งเป็นคนจ่ายควักเงินไป แทนที่จะรู้ว่าเฮ้ยแล้วคนไหนจะเอาเงินมาให้มั่งวะมาแชร์ออกมั่งวะอเมริกันแชร์ หาไม่มี มีนะคือตัวอย่างนั่นคือสองผัวเมียมิดด้ามนะคะรีบเอาเงินมาให้เลยนะอ้าวนะผมช่วยกันออกนะคะมิสเตอร์อย่างนี้นะ1,000 บาทนะคะ กินตั้งเยอะแยะอย่างนี้สองคนนะคะแต่นี้ก็บอกอุ้ยไม่เอาไม่เอาค่ะ show off โชว์รวยเออผัวกูจ่ายไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ผัวก็บอกเออนะพอเมียบอกit's okay it's okay ว่าสั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวคืนไปทีนี้ แต่สองผัวเมียมิด้ามไม่ยอมนะคะไม่ได้นะมันน่าเกลียดคือว่าเรามากินกันเยอะแยะเราช่วยกันออกดีกว่า นี่คือเป็นคนที่มีมารยาทและเป็นคนได้รับการศึกษาใช่ไหมคะ อันนี้เขาเป็นคนยื่นให้ แต่รู้ไหมพระเอกนางเอกน่ะอาฮะจำเลยแม่งแดกกันทั้งครอบครัว แล้วก็ไอหมูทอนไม่เอาเงินมาให้ครับนะคะถ่ายคลิปอย่างเดียวขอบคุณนะครับ กินกันหรูหราเออนะคะ โอ้หรูหราหมาเห่าพี่น้องนะคะ ไม่มีการเอามาเลยนะผลสุดท้ายเฮ้ยผัวบอกว่าไม่มีใครมาให้เนี่ยหว่าเมียบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาหรอกเงินนะไอ้พวกนั้นรีบแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยววันหน้ามากินกันใหม่นะ ผลสุดท้ายนะคะ มิดด้ามยัดยัดให้เออนะฝรั่งก็เลยรีบหยิบเอาเลยเฮ้ยกูกำขี้ดูกำตดเรื่องอะไรกูจะเลี้ยงมึงใช่ไหมพอมิดด้ามจับมาปั๊บใส่กระเป๋าเมียเลยด่าเลย เมียบอกว่าเฮ้ยเอาทำไมนะผัวก็เลยอินผัวด่าเลยค่ะเออไม่เอาได้ยังไง อันนี้คือเป็นเงินกูนะกูจะเลี้ยงทำไมนะคะผัวว่ากูจะเลี้ยงทำไมไม่ใช่ญาติกูอีนี่ปิดเสียงนะคะพี่น้องโดนผัวด่าโอ้หน้าแตกครับพี่น้องผัวบอกว่าไปเลยรีบกลับนะรีบกลับเลยอีนี่แบบหน้าแหกเลยค่ะหนีแทบไม่ทันนะคะ เห็นไหมคะความพฤติกรรมบอกว่าอย่าเอาไปใช้นะคะอีเมียฝรั่งทั้งหลายนะคะถ้าคนเราเนี่ยนะคะ มึงอยากจะกินอยากจะหรูอยากอะไรเนี่ย หาเงินด้วยตัวเองแล้วไปเลี้ยงอย่าต่อหน้าฝรั่งนะฝรั่งผัวมึงอ่ะมึงจะรักจะหลงในขนาดไหนเขาทำไม่ได้เขารับไม่ได้นะกูจะบอกให้ขนาดลุงไม้เนี่ยมีเงินรวยขนาดไหนนะไปเที่ยวเนี่ยเขายังไม่ยอมจ่ายเลยนะญาติพี่น้องกูต้องเป็นคนควักตังค์จ่ายเองเพราะเขาบอกถามบอกว่ากูต้องเลี้ยงคนอื่นทำไมนะเขาไม่ใช่ครอบครัวกูเขาไม่ใช่ญาติกูนะเป็นญาติทางมึงก็แล้วแต่นะคะเขาไม่เอานะถ้าไม่เต็มที่เขาเลี้ยงครั้งเดียวโอเคนะจบนะคะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงกินแล้วสุ่มสี่สุ่มห้ากินฟุ่มเฟือยนะซ้ำซากเขาไม่เอา ตั้งแต่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละควักตังค์ออกจ่าย500 บาทนะคะป้าจ่ายไป2,000อย่างเงี้ยนะคะ แค่500 บาทอ่ะตั้งแต่นั้นแกเข็ดจนวันตาย แกไม่กล้าเจอญาติป้าเลย แกไม่ยอมแกกลัวเสียเงินนะคะ ชวนไปเที่ยวเมืองไทยไม่ไป ถ้าไปไปสองคนกับเมียเมียเนี่ยนะคะ จะไม่ให้เจอญาติ ถึงบอกว่าอ่ะมึงไปนะมึงไปเจอญาติมึงก่อนนะแล้วกูจะไปทีหลัง นี่เห็นไหมคะ ในการที่ทำให้ฝรั่งเข็ดนะขนาดทั้งที่จีบกันใหม่ๆนะกับลุงไม้เนี่ยนะคะ คิดว่าเขาจะแฟร์เราลองใจเขาไง พอใหม่ๆเรารู้ว่าโอ้ฝรั่งมันเป็นแบบนี้นะไอ้นี่มันคนใจแคบนะ แต่สำหรับเมียเนี่ยมันไม่หวงนะคะ มันกินอะไรเรากินแต่บางครั้งมันก็หวง มันใช้เงินเป็นถ้าอันไหนราคาแพงๆมันไม่กินมันเดินหนีนะมึงไปกินตรงอื่นมันก็เป็นเหมือนกันมันก็กินอิ่มได้นะคะทำไมพวกมึงถึงไม่รวย เห็นไหมฝรั่งมันด่ากลับ นี่ใช่ไหมทุกวันนี้ป้ารู้สึกว่าเออป้าเก็บเงินได้ ป้ารู้สึกว่าเออมันรู้สึกว่ามีความคิดเกรงใจผัว นี่ไงป้าถึงอยู่กับลุงไม้ได้ตั้งเกือบ10 ปี เพราะปกติป้ามีผัวคนไหนเนี่ยฮะ2 ปีป้าเลิกละไม่ว่าจะผัวเด็กผัวกลางคนอายุน้อยกว่างั้นนี่ได้ผัวคือลุงไม้นี่แหละค่ะเป็นคนที่ขี้เหนียวและมีเหตุผลเอ็ไหมถึงแบบสอนให้เราเนี่ยเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยป้าเป็นคนที่ใช้เงินเก่งฟุ่มเฟือยเพราะป้าไม่เคยลำบากนะลำบากแต่เด็กนะคะแต่ว่าพอมาอยู่ในกรุงเทพป้าทำธุรกิจป้าเป็นอีเจนะคะป้าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะมีลูกน้องเยอะแยะคือเขาเลยรู้ว่าเออมึงเคยใช้เงินเก่งใช่ไหมมึงอยากใช้มึงหาเองนี่ไงคะเหตุผลที่ลุงไม้เนี่ยนะคะไม่ยอมเจอนะคะญาติสีพี่น้องของป้านะคะกลัวจะได้ควักเงินจ่ายนะแม้แต่บาทเดียวมันก็ไม่ให้นะถ้าคนมันเป็นแบบนี้สไตล์ฝรั่งถ้ามึงจะมีอะไรนะมึงต้อง American care นะ American share อย่างเดียวนะคะจำเอาไว้นะเมียฝรั่งทั้งหลายเนี่ยนะคะอย่าไปอวดเก่งต่อหน้าฝรั่งเดี๋ยวจะโดนเตะหรือจะโดนถีบออกจากบ้านนะโดนทิ้งโดนหย่าง่ายๆนะคะเป็นการที่ไปใช้โดยที่ถ้ามึงรู้ว่ามึงโอนเงินไปให้กิ๊กมึงเนี่ยนะคะหรือให้กิ๊กมึงเนี่ยหรือว่าให้สายเปย์เนี่ยโอ้โหมึงเอ้ยบ้านแตกแน่นะคะไอ้นี่นะแสดงว่าอีนี่นะคะ โกหกผัวนะคะพี่น้องโกหกไม่เนียนนี่แหละค่ะจนจับได้อีนี่สงสัยต้องโดนแน่นอนนะคะสงสัยโดนผัว ทิ้งแน่นอนว่ามึงเอาเงินไปให้เขาเนี่ยแสดงว่ามึงชอบไปนี่ไหมไปกอดไปจูบไปหอมฝรั่งเขาเป็นคนถือนะคะนะเรื่องเมียเราอ่ะเราจะให้คนกอดคนจับคนถือมันไม่ได้นะคนไทยมันก็ถือเหมือนกันบอกเฮ้ยมึงมาจับเมียกูเนี่ยบางคนก็โอเคนะบางคนก็ไม่นะยังขออนุญาตแต่นี่เห็นไหมผัวนะยืนจ้องตานะคะเขม่งตามองตาเหลือกตาแบบทุเรศอ่ะเขาพยายาม เก็บอารมณ์ตัวเองเอาไว้เห็นไหมคะการกระทำของฝรั่งนะคะอันนี้ป้ามาพูดให้ดูว่าเป็นข้อนะคะพี่น้องเป็นการที่แบบได้ความรู้นะคะปฏิบัติกับผัวสามีเราต้องดูแลสามีแคร์สามีอยู่กับคนไทยเยอะไม่ได้เพราะว่าเขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องเขาจะรำคาญนะคะถ้ามีคนไหนมีฝรั่งด้วยกันเพื่อนด้วยกันอ่ะเขาคุยกันอ่ะเขาจะเฮฮาเขาจะลื่นเขาก็นั่งดื่มเบียร์ไปก็ได้อันนี้มึงนั่งเป็นใบ้ไปเลยแล้วมึงก็ไปเฮฮาไปกอดไปจูบไปอะไรของเขาเนี่ยนะคะแล่นไปแล่นมาเนี่ยฝรั่งมันรับไม่ได้นะคะเราจะต้องเห็นว่า ฝรั่งนั่นคือสามีของเราที่เราจะอยู่กับเขา เราต้องเอาใจเขานะคะ อย่าไปเห็นว่าเอาคนอื่นดีกว่าผัวตัวเองนะคะ พี่น้อง อันนี้ให้จำเอาไว้นะคะ ฝรั่งเขาไม่ชอบวุ่นวายนะคะ เขาชอบโลกส่วนตัวสูง เขาชอบไป holiday นะเขาอยู่สองคนกับผัวเมีย กินกินด้วยกันนะคะ นอนด้วยกัน เขาไม่ต้องการคนอื่นนะคะ เพราะเขาทำงานเหนื่อย เขาทำงานหาเงินลำบาก กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยทำไมเขาต้องจะมาเลี้ยงคนอื่นนะคะ อันนี้เป็นของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ประหยัดกินแล้วนะ ประหยัดนะกินขนมปังนะอย่างงู้นอย่างนี้เต็มที่เพื่อจะได้เงิน holiday นะคะ แต่คนเมียนี่ไม่รู้เรื่องคิดว่าผัวรวยนะเอาจ่ายไปจ่ายไปนะคะ ใช้เงินไม่เป็น อันนี้มันผิดนะคะ พี่น้องจะต้องเป็นข้อนะคะ ไปเรียนรู้เอาไว้นะคะ มีเราอยู่นะคะสามีฝรั่งเราก็ต้องเข้านะคะเข้าในเมืองเราต้องหลิ่วตาตามใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข้อคิดให้กับพวกเมียฝรั่งทั้งหลายนะคะ คนที่จะอยากได้ผัวฝรั่งก็เรียนรู้เอาไว้นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้คลิปนี้ป้าก็ขอฝากเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับเมียฝรั่งนะคะ เป็นบทเรียนสมน้ำหน้ามันนะคะ พี่น้องนะอวดรวยนะอวดเก่งสงสัยได้ยินข่าวว่าโดนเตะนะแน่นอนค่ะ ตาเขียวแน่นะคะผัวฝรั่งทิ้งแน่นอนหนีไปหาคนใหม่แล้วล่ะนะสงสัยนะทำตัวแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะนะคะคลิปนี้ป้าขอฝากเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากมายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ